เอานะครับผมเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับผมที่อ่าทุกคนต้องมาเช็คอินนะครับ ที่นี่ก็คือหอสมุด
มอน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 
หอสมุดอ๋อน้องโชกุนอยู่ที่ไหนครับ ตรงนี้เป็นหอสมุดใช่ไหม
แต่
อ่าหอสมุดนะครับ ผมมี <laughs> นะครับ เป็นห้องหอสมุดนะครับ ผมสมุดกี่เล่มนะทั้งหมด
หนึ่งล้านเล่ม
โอ้โหสมุดนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าสมุดทั้งหมดกี่เล่ม นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ผมอันนี้เป็นหอสมุดนะครับ คนก็จะมากันเยอะมากนะครับ ผมมีทั้งหมด สองชั้นเลยนะครับ ทั้งชั้นบนและชั้นล่างโอ้นะครับใครมาก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินนะครับ ผมมาถ่ายรูปด้วย ว้าวนะครับ อันนี้น้องโชกุนก็ได้มาถ่ายรูปแล้วใช่ไหม <laughs> เออนะครับ น้องโชจะพาไปเดินชมรอบๆนะครับ ผมจะขึ้นไปชั้นสองด้วย
แล้วก็จะขึ้นรถไฟใต้ดิน
นะครับ อ่าแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาชมที่นี่กันก่อนนะครับ ผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่คนมาเที่ยวเยอะมากว้าวนะครับ
ตามมาเลยตามมาเลย
อ่าตามมาเลยนะครับผม เอาอันนี้เป็นต้นคริสต์มาสเหรอครับ อ่าต้นคริสต์มาสทำไมไม่เป็นสีเขียวเหมือนบ้านเราครับโอ้ยสวยไหมครับลูก
สถานที่
สวยไหมครับผม
สวย สวย
โอ้อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสใช่ไหมครับ อือหือสวยมาก นะครับอ๋อเขาประดับไฟเป็นสีนี้
ดาวอยู่ข้างบนน่ะ
เป็นสีทองไหนครับ
เออ
โอ้สูงมากนะครับต้นคริสต์มาสที่นี่ว้าวนะครับ ไฟเป็นสีทองประดับเป็นสีทองใช่ไหม
โอ้สมุดเต็มเลย
ไหนครับ โอ้ข้างบนก็จะเป็น นะครับสมุดเต็มเลยนะครับผม โอ้โหโอ้โหนะครับผม หอสมุดเต็มเลยนะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
โอ้ฝั่งนี้ด้วยนะครับผม
แล้วก็ฝั่งนี้ตรงนั้นด้วย
ว้าวฝั่งนี้ด้วย <laughs> เต็มเลยนะครับอ่ะ
แล้วก็ตรงนั้นด้วย
ขึ้นไปดูไหมน้องโชกุนขึ้นไปดูข้างบนไหมครับ
ขึ้นไป
ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ
ไปดูกันเล
อ่ะ
ย
ไปเดี๋ยวพ่อพ่อไม่ได้จับนะน้องโชกุน
ฝั่งไหนดี ฝั่งไหนใกล้สุดอ่ะ
อ๋อมีพี่ด้วยพี่ทหารพี่ทหารโอ้โหซีรีส์เกาหลีใครใครชอบซีรีส์เกาหลีนะครับ มีพี่ใส่ชุดทหารยางรอนะครับ ของแท้
ไปด้วย
อ่ะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนน้องโชกุนขึ้นเองนะพ่อไม่ได้จับนะพ่อจะถ่ายคลิปให้เบาๆครับลูกเบาๆไป <laughs> จับด้วยจับจับบันไดโอ้น้องโชว์ตรงนี้สวยมากนะครับใครอยากอ่านก็สามารถมาหยิบอ่านได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีลานให้ให้อ่านนะครับ อ่าใครหยิบอ่านก็สามารถเอามาหยิบอ่านได้เลยชอบตัวไหนนะครับผม
ทำไมหยิบไม่ได้
อุ้ยน้องโชว์สูงมากลูก
เฮ้ยแต่อันนี้ได้ด้วย
ไม่ไม่ไม่เราอย่าไปจับนะลูกเราอ่านไม่ออก <laughs> โอ้โหอันนี้ก็เป็นเป็นชั้นบนใช่ไหมครับอ่าอันนี้เป็นชั้นชั้นสองนะครับโอ้ยนะครับตรงนี้คือใครใครจะอ่านก็สามารถที่จะหยิบอ่านได้เลยใช่ไหมครับ
น้องสกุล
ถือว่าเป็นหอสมุดเนาะนะครับแต่ว่าเราอ่านไม่ออก
น้อง ไหนลอง
<laughs> นะครับ โอ้นะครับว้าวนะครับอ่าโอ้โหน้องโชกุนนะครับสุดยอดนะครับน้องโชกุนจะอ่านเป็นภาษา อะไรนะ
เกาหลี
อ่าอ่านะครับตอนนี้อ่าตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสอง ระวังชนพี่นะครับอ่าเราก็อยู่ชั้นสองแล้วใช่ไหมครับผม โอ้ยอันนี้หนังสือเยอะมากนะครับ อ่าถ้าใครอยากอ่านตรงไหนก็สามารถที่จะหยิบมาอ่านได้เลยใช่ไหมลูก อืมหนังสือไม่รู้เป็นกี่ กี่กี่พันกี่หมื่นกี่แสนเล่มใช่ไหมครับ อ่านะครับก็จะมี อ่าก็จะมีพี่ๆเขามาครับถ้าชอบเล่มไหนก็สามารถหยิบอ่านได้เลยใช่ไหม อือหือนะครับอ่านออกไหมล่ะลูก อ่านออกไหม โอ้โหนะครับอันนี้อ๋อเป็นภาษาเกาหลีนะครับผมเป็นหอสมุดแห่งชาตินะครับก็สามารถโอ้ยระวังอย่าให้ขาดนะครับอย่าให้ขาดนะครับ
ของเด็กด้วยนะ <laughs> ของเด็กด้วยอ่ะ
เอ้าอันนะครับ
ของเด็กทำไมมันใหญ่อย่างนี้
อ่านะครับเสร็จแล้วก็ต้องเก็บไว้ที่เดิมนะ อ่าเก็บไว้ที่เดิมนะครับ อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูโซนโซนต่อไปอีกนะครับ เราไปดูโซนต่อไปอีกโอ้โหนะครับใหญ่มาก นะครับเยอะมาก อื
เดี๋ยวน้อง
อ
จะหาเล่ม
อ่ะน้องน้องโชลองลองคิดคร่าวๆนะครับถ้าให้น้องโชลองคิดดูว่าอ่ะ สมุดทั้งหมดนี้จะประมาณกี่เล่ม
น่าจะ สิบล้านเล่ม
สิบล้านเล่มเลยใช่ไหมครับผมอ๋อก็จะมีโซนให้นั่งนะครับผมเวลาเราขึ้นมาก็จะมีโซนให้ เราสามารถที่จะมานั่งอ่านได้นะครับผม
เฮ้ยข้างบนเขาหยิบไปเขาหยิบไปได้ไง
<laughs> ข้างบนก็มีเหรอ
ใช่เขาหยิบไปได้ไง
ใครปีนขึ้นไปอะลูกโอ้โหข้างบนก็มีนะครับถ้าเรามาอยู่มุมนี้เราก็จะมองเห็นไปทั่วนะครับ ข้างล่างก็คนเยอะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมวันเสาร์คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
เล่มแถวแถวนี้คนอาจจะหยิบไม่ได้
ใช่นู่นนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ
เต็มเลย
ด้านบนก็จะเป็นหอสมุดทั้งหมดเลย ครับ
วันนี้เล่มใหญ่มาก
ใครชอบอันไหนก็สามารถที่จะ เอามาดูเอามาอ่านได้ใช่ไหมครับผม
หรือว่าแค่รู้ก็ได้
ใช่ทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่อ๋ออ๋อตรงนี้จะเชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับฝั่งนี้จะเชื่อมต่อกันไม่ได้ถ้าเราจะไปฝั่งนู้นเราก็ต้องลงไปด้านล่างแล้วก็ ขึ้นบันไดเลื่อนฝั่งนู้นขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ โอ้โห ถือว่าเป็น
ใหญ่มากอ่ะ
อ่าใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นหอสมุดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
ก็ ทำไมมันเขาวันนี้อ่ะ
อันไหนครับผม
ทำไมเขาเอามาขึ้นมาได้ยังมันสูงขนาดนี้นะ
<laughs> ขึ้นมาได้ใช่ไหม
เขาเอาโดรนเขาเอาโดรนมาวางไว้หรือเปล่า
อ่า เอาโดรนเลยเหรอครับ
แล้วก็ค่อยมาจัดใหม่แล้วก็ให้ช่างมาจัด
<laughs> นะครับ ใช่ครับโอ้สวยสวยมากนะครับผมเป็นหอสมุดนะครับเต็มไปด้วยสมุดหนังสือนะครับ
ทั้งส่วนนี้น่าจะห้าแสน
โอ้เยอะมากนะครับผมไม่รู้กี่
น่าจะ น่าจะ
น่าจะประมาณเพราะว่าเป็นเป็นแสนเล่มเลยหรือเปล่าครับ ถึงไหม
น่าจะล้านเล่ม
<laughs> น่าจะเป็นแสนเล่มเลยใช่ไหมเพราะว่าเยอะมากนะครับ
ใช่
อันนี้ก็อยู่ที่กรุงโซลประเทศ เกาหลีใช่ไหมเกาหลีใต้นะครับตรงข้ามกับวัดที่เราไปไหว้ขอพรมาเมื่อกี้นะครับผม
ใช่
ถือว่าอยู่ใกล้กันนะครับแวะมาขอพรที่วัดเสร็จก็แวะมาที่
อยู่ใกล้กัน
ที่หอสมุดอันนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปอีกที่
<laughs> เราก็จะไปเที่ยวอีกใช่ไหม
เอ้ย
อ่าต่อไปเราจะไปไหนต่อ ไปวังใช่ไหม
ใช่เอาไปวาง
อ่าจะไปเปลี่ยนชุดจะไปเปลี่ยนชุดนะครับผมที่วังนะครับว่าน้องโชกุนจะไปใส่ชุดเกาหลี อืมที่วังใช่ไหม จะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผม
นินนินจา
อ๋อเป็นนินจานะครับโอ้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  <laughs> นะครับคลิปนี้ก็น้องโชกุนก็มา เช็คอินนะครับผมหรือว่ามาถ่ายรูปเก็บความทรงจำที่หอสมุดนะครับผมอ่าสวยมากนะครับใครมา อย่าลืมแวะมาเด้อนะครับผมอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปนะครับคนเยอะมาก นะครับผมโอเคคลิปนี้น้องโชกุนก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าน้องโชกุนจะไปเที่ยวที่วังนะครับผมอาจจะไปเปลี่ยนชุดเนาะนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เปลี่ยนชุดถ่ายรูป